สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 12 พฤศจิกายน 2024 นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index 80 จากวันนี้ 76 หลายคนยังไม่นอน ผมเองก็แทบจะไม่นอน นะวันนี้นั่งดูกราฟนั่งดูราคาของ Bitcoin ด้วยความทึ่ง คาดไม่ถึงว่าหลังเลือกตั้ง มันจะมาไกลแบบนี้นะ Bitcoin Dogecoin Altcoin หลายตัวพุ่ง ตื่นมาพอเห็น Bitcoin 3 ล้านบาทเนี่ยคิดอย่างเดียว วันที่ลุงทรัมป์ถูกลอบสังหาร ถ้าแกเอี้ยวตัว เร็วไปนิดนึง หรือช้าไปนิดนึงเนี่ยเพื่อน ถ้ามันไม่โดนแค่หูเนี่ยวันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นราคาของตลาดคริปโตแบบนี้ นะครับ แต่คลิปนี้เนี่ย สั้นๆเลยอยากจะมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ หลายคนที่อดทนมาตั้งแต่ Bitcoin ร่วงลงไปตอนวิกฤต FTX วิกฤต Luna หลุด peg บ้างอะไรบ้าง เราเห็น Bitcoin 16,000 17,000 18,000 หลายคนท้อหลายคน อยากจะออกจากตลาดรออย่างเดียวหลุดดอยปุ๊บไม่เอาแล้วตลาดคริปโตไม่ยุ่งแล้วแต่ทุกวันนี้ หลายคนในช่องที่แบบ เข้ามาคอมเมนต์เป็นขาประจำเป็นคนที่ มุมานะอดทน แล้วมั่นใจใน ตลาดคริปโตมั่นใจใน Bitcoin เนี่ยวันนี้ทำกำไร แสดงความยินดีด้วย นะครับ คนที่ขายหมูไปแล้วอย่าเสียใจเด็ดขาดเพื่อนๆอย่าเสียใจเด็ดขาด ไม่มีการขายหมูที่ทำให้เราขาดทุน นะครับ และณตอนนี้สัปดาห์แห่ง all time high ของ Bitcoin เนี่ย เรามาในจุดที่เราไม่เคยมาเราอยู่ในน่านน้ำที่ ไม่เคยมีเรือลำไหนไปถึงแต่เรือลำเดียวกันอย่างพวกเราเนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่เรามาเห็นว่าไอ้น่านน้ำนี้เป็นยังไง นะเราไม่รู้ว่ามันจะไปต่อหรือเปล่ามันจะไปทำ higher high หรือเปล่า ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เตรียมตัวว่ามันจะมาแรงขนาดนี้ เช่นกันเวลามันลงเราก็ไม่เคยเตรียมตัวว่ามันจะลงแรงขนาดนั้น นะครับเพราะนั้นแผนของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน หน้าที่การงานอายุความรับผิดชอบ เป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวของเราไม่เหมือนกัน ไม่มีกูรูไม่มีใครที่จะแนะนำให้เราดีที่สุดนอกจากตัวเราเอง เขียนไว้ในกระดาษเลยว่า เรามีเป้ายังไงเราความเสี่ยงเราไปได้ขนาดไหน เพื่อนผมที่ประสบความสำเร็จที่เป็นพอร์ตใหญ่ๆเนี่ย เขาก็ไม่รู้อนาคตเขารู้อย่างเดียว ทยอยเข้าและเวลาน้ำมันขึ้นก็ทยอยออก นะครับ ก็ไม่โปะ all in ไม่ทำอะไรที่ไม่มีสติ นะเชื่อว่าเพื่อนๆรู้นะเชื่อว่าเพื่อนๆในห้องนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับก็อยากจะมาแสดงความยินดีด้วยนะหลายคนที่แบบ เคยท้อเคย เครียดเคยไม่รู้ว่า เราจะหลุดดอยหรือเปล่าการลงทุนที่เราใส่เงินเข้าไปเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนกับเราหรือเปล่า วันนี้มันให้ผลตอบแทนแล้ววันนี้ เราถึงจุด อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะแต่เราถึงจุดจุดหนึ่งที่เรา มาพร้อมกันแล้วก็เห็นพร้อมกันแล้ว Bitcoin 3 ล้านบาท 3 ล้านกว่าๆแล้วด้วย นะครับ ก็ แสดงความยินดี ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ ทุกคนมีแต่กำไรมหาศาล ขอให้ทุกคนไปถึงเป้าที่ทุกคนต้องการ วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม